อืม อ๋อห้าทับสี่บ่
ครึ่งชั่วโมงนะครับตัว
อืม
เล่นนะ
ก็เดินว่าติดปนหนูเจ้าแก้ว บ่ติดปน
แรกที่บันไดที่
ไอ้บ่
เขียนใหม่เนี่ยมันจะช้า
ติดปนเจ้าแก้วเราไปเจ้ามะนาวยายดูบดีไปอ้าว แค่เราไปยายสิ้นเดือน
เอ๊ะ ซ้ายหนึ่ง
ไม่บอก อืมบ่ได้ที่ช่วยยาย
ขยับนิดนึง
อ๋อ
เอ็มหนึ่งสี่ แล้วแต่นะครับมันไม่ได้ใหญ่มากมายหรอกให้มันเน้นเน้นเห็นชัดๆก็พอแล้วนะครับ
ไอ้บอก อืม
โอเคจากนั้นคุมไปเลยนะครับไปที่ฟุกเลย
ไอ้
ง่ายๆอ่ะทำตามนะฮะ
โดยโดย
งานคลิกขวา โซโล่ที่ center เลยนะ center ก็ได้นะครับแล้วก็ไปหา วางก่อนเลย นะวางแต่ไม่นะจุดที่หนึ่ง
ฮัลโหล
นะครับ
เออไปเนี่ยแกไปยายสิ้นเดือนแกเป็นยายอยู่ไหว
ที่สามนะครับที่ใส่วางรอบฐานก่อนนะ
อืม
สี่นะครับผม อ่า
มาได้บ่ มาได้บ่ มาได้บ่
เจ็ด
อืม
อ่าประมาณนี้ก่อน
เออติดปนเจ้าดื้อลงไป เจ้าบวยเจ้าบดีลงไปมันเอายายห้องลงไปอ้าว ยายห้องยายดูแกไปยายสิ้นเดือนนี่ยายจะไหวเถอะ
เก้า
ยี่กำลังมีจ่าโดยพอดี เออ เอาแล้วโมบุญโจจินาดุงก็
เอสโอไม่ใส่แล้วเอาออกเสาหนึ่ง นะฮะ ว่าดิ
โตจะบอยน้อยปุ๊ไปโตจะบอยต่อหนู
ทีนี้ลงไปประมาณนี้นะมีเสาอยู่ประมาณนี้
เออ
โอเค
ลังทุกบอยนักละนบอยบืนอ่อนอ่อนเกิดบ่
นะครับผมแบนฐานรากนะครับผมอ่า
สังกนุใบทานหน้าแม่กับพ่อหน้าแม่หนูประอันนี้รัดก็ สามงวดละบุญส่ง
ทีนี้มาดูกัน
เลยอันนั้นก่อนไปก่อนแล้วก็ ไงไงแล้วไปก่อนเราส่งยอดมันยาสามหมื่นบ่
เวลาเราใส่
ต้องใช้งวดรถมันนวดใช้ประกันชอมมาทุกอย่างเนี่ยวันนี้
ทำตามด้วยกัน
งานดุงสดลอย
ประมาณนี้ครับเวลาตั้งจะได้ดู สวยๆนิดนึง นะครับ แนวนี้นะฮะลากมาถึงแนวนี้นะครับ นี่นะเสียบลงไปนะครับไปที่ ขวา
อีเกิดอีกระดองซ้ำไก่ฮะ
ครับ
อีดองซ้ำไก่ฮะ
ไม่สวยๆไม่ใช่อะไรหรอก
เออต่อสิ้นเดือนประโอบังหลอก
นะครับ
ดองเนี่ยอาทิตย์ละสิ้นเดือนอาทิตย์ปะเนี่ย
ขวาหนึ่งครั้ง
เออ ใช่ วันเพื่อนทำไมมันก็ประจาด้วย
ไปใส่ นะครับ double click เนี่ยเวลาเรา
มีฟันเอาไว้ต่อเองมาให้
เนี่ย ใครที่โฟกัสตามอยู่
โมเบียนอ่ะ
ไม่ทันก็เท่า
เนี่ยเกียร์รถจัวงานเลยเอ้ย แก
text นะ text ที่มีสองสองแบบนะครับ multi-line text
ลองโทษน้ำน้ำไหม
นะปัจจุบันเราจะใช้ single line text นะ
เราลองโทษเจ้าจีบัว
ก็
จีเกียร์ลุงโง่บ่
ป้อนค่าจุดหนึ่งถึงห้า enter สองครั้งเลย นะครับจากนั้นพิมพ์
เออ
คืออ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมกลับมาวนกลับมานิดนึงนะขอย้อนกลับมานิดนึงเดี๋ยวหลายคนบอกเอ๊ะมันง่ายอย่างนี้เลยในการเขียนเทคคือเทคเป็นอย่างนี้มาดูสไตล์เทคเนี่ยสไตล์เทคมันมีอยู่ในนี้นะฮะสไตล์เทคอยู่ในนี้เพื่อนๆน้องๆชอบสไตล์ไหนเนี่ยหาเอานะครับหาเอานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถสร้างสไตล์เทคของเราได้ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็เลือก
หมอเสียงจียายลุงจุยหมอจียาย
ซะ ง่าย ประมาณนี้นะ
เองเกิดอ่ะอันในใส่แท้ๆว่าจียายจุย เย็บ
อ๋อก็นอสเตโลเนาะ
single line text นะครับป้อนค่าใหม่
อืม
ถ้าเป็น per text นะครับ
จนสเตโล
สองแล้วกัน enter สองครั้ง
มองจีน่ะเนี่ย
ประมาณนี้
เราก็แซงเฟซก็ได้มันจะไป
นะฮะเอ้า
มันแซงกูเนาะเบือนแซงไปยายไป
ยายอันนี้
เฮ้ย
ฮะ
ก็ สิ่งกินยายนี่
single line text อ๋อสองก็ enter เลยนะครับถ้าเป็น per text นะจะเป็นแบบนี้นะฮะ
ไปบอกเนาะ
นะฮะ
สิ่งจีน่ะ
S S แบบนี้นะครับนะฮะอันนี้มันแล้วแต่ฟอนต์แล้วแต่ฟอนต์นะฮะประมาณนี้อ่าทีนี้มาดูตัวหนึ่งไหนละ
ไปแบบฟุก
ไหนนะอ่าดูดูว่าผมใช้
ฟุกหน้าตัว
ความเสี่ยงนะครับ
แล้วไปจังหวัดพอดี
ประมาณนี้ก่อนวางแผงกันแผงวางง่ายโอเคตอนนี้ก็ได้แล้วว่าไปที่วาง step ก่อนก็ได้อ่ามากลับ S อะหรือว่าจะหล่อมาที่ข้างล่างนะเป็นวางนะนะห้องน้ำมาที่นี่นะโอเคงั้นผมใช้เป็นพื้นที่ธรรมดาแล้วกัน S กับ S
ปิดเน็ตเบิก Wi-Fi บ่
ไปที่นี้เลย
ปิดเน็ตเบิก Wi-Fi
กริดก่อน
แตกต่างกันไหม
ตั้ง grid layer here
เอ้า
ลงเลย
เน็ตกับบืนเบอร์ Wi-Fi กับบืนเบอร์แค่ทิ้งเกียร์บืน
ก็ ไปที่นี่เลย apply
อืม
ง่าย
ลากเลยนะครับ
อืม
ลากเลยนะอย่าไปแปะนะ
คุณใช้งานข้อมูล
นี่นะครับ
ไร้สายครบถึงขีดจำกัดแล้ว ข้อมูลไร้สายถูกปิดใช้งานเฮ้ยหากคุณเปิดการใช้งานข้อมูลไร้สายอีกครั้ง ผู้ใช้บริการอาจคิดค่าบริการเพิ่มเติมจากคุณอ้ายขึ้นว่าไร้สาย
เน็ต
แล้วแต่อยากจะไปเปลี่ยนเอานะ จะไปเปลี่ยนสีเป็นอะไรก็ว่ากันไป
เน็ตเหรอ
โอเค เปลี่ยนที่ผมเปลี่ยนเป็นสีทอง
อะไรของมันวะเนาะ
โอเค เหมือนเดิมนะฮะ เราสามารถใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ เอาขวาคลิกนะ copy คือการ copy เอาเขาออกมาเนี่ย มันหมายถึงว่าเราก็ได้สร้างในส่วนของ layer นั้นไปแล้วนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องไปสร้างนะ ungroup ออกไปนะ ใครกรุ๊ปไปแล้วก็ ungroup ออกไปนะ ผมเรียก S นะครับ
วัดภูเขาทองนี่อยู่ตรงไหนวะเนี่ย
อ่าอันนี้ผมไม่ชอบนะผมตัดเอา อันนี้ก็ขี้เกียจอ้าวนะแต่มันมีไอ้อ๋อ ใช่ใช่มันมีคำสั่งไอ้นี่ผมว่าไอ้ทำไมเว็บมัน อ๋ออ๋ออ๋อไม่ได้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 ถ้าเอาของเรามันจะไม่
ไม่ทำยังวะ
นะโอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ก็
ไม่จะได้ต้องจำ
เอาไว้ก็ได้อะ
ฮัลโหล มา อาเกยออนอังนึตะบีนอนสตาง
สุไปนะไกเดิมมึงเสียสตางค์บันเนี้ยตะบีออนสตางค์แล้วเน่าก็นวลไปเจ้าไว้โตน
นาวโนกูไกลแล้ว
นะ
โกโต
สิ่งกูบันเนี้ยก็กระสร้างในเมื่อตัวเองสิ่งโตสิ่งจ้าสิ่งงวดอย่างตัวเองก็ต้องละเจ้าธุระของตัวเองอ่ะธุระการงานนัวตัวเองจ้าออนโมนูโตออนออนจ้า
โอเค
ตลอดเลยอายอ่ะ
ก็เพื่อความสวยงามไปคลิก
ขันไปโม่เลยไว้นี่ไว้เอ้ย
ขวาไป
กูเคยปฏิเสธเออ
ใช้สล็อตนะ
สถานการณ์อะไรเงี้ยก็แม่นึกกันหนัว
กว้างแล้วกัน
อืม
ตาอ้วนนี่ก็เลือกเกิน มาจำไหมถึงโทจี
ไป
อืม
ไป ไปเลย
แม่เราไปปุ๋ยบริงปะไหน ธุระเองสิจ่าจะเปลินโมนโตน
ที่
แล้วเต้าจะเลี้ยวต้องกำชับแอสตางบืนเด้อกูเกิดสตางเปลินอะก็ดูอะไร นอนโตหนัว
อันนี้ก่อน
ตัวละดีมาแปลว่า
โตละลีบันเนียที่โตบันเนีย
อืม ตัวเป็นเนี่ยในตลาดคันเกิดละโตลคันบ่เกิดก็แล้ว
แล้วก็มวยสิงประกอบมันสนิทร้าน ตัวเองก็เกิดรถมอไซค์ก็บ้าไง ห้องใดก็แต่สิงโตยากเจ๊ก็โตไม่เคลียวนี่
มานี้
ไปกันดิ้งไปตะอ้วนนะว่ามันรับใส่ช่ำมันเลย ตลอดเลยอ่ะตลอดเลย มันเอาปฏิเสธก็ปฏิเสธนะ อีไอ้บอ มน เบียจามาว่ะเปลินโมโนโตจีอ่อน สุกเบียร์ล่างเอาดาเลย
แล้วก็
เอ๊ะนอนสตางค์โตจะเลิกนอนสตางค์
นะ
ออนหรือผู้ออนที่ผสมควรที่สิงเปลินโมโนโตจะอ่อนตัวเองเออเรื่องของตัวเองตัวเองสิงจ้า แล้วก็นัวไปดิ่งที่รัดจะโตละตัวเองปลาไก่กับมอไซค์ปีปะ มอไซค์มัดควรก็เกิด
โตนกูดงไอชี
สิ่งดวงอาชีพดวงมันว่าก็สร้างอะไรขึ้นชื่อไปตัวเองสิงจ้าแล้วอ่ะสิ่งอ่อนโมโนระเบียออกน้องวัวนัว
ที่
อ่อนอ้างแล้วเจ็บหมอ
นี้ นี้ เลือกไป
ตลอดเลยตลอดเลย มันว่าพอเบรกมันว่าพอ ปฏิเสธก็ปฏิเสธจี
อันนี้
สุยอมเนาชัดทุกเรื่องสุยอมเกิดเบียร์ล่างเนาชัดทุกเรื่องดาว
โอ้